ขั้นตอนแรกขอขอบคุณภาพที่มาข่าวสุดยอดตำรวจบ้านแพ้วกระโดดลงคลองช่วยคนขับรถตกคลอง ที่สี่แยกประตูแดงถนนยกระบัตรหมู่เจ็ดตำบล หลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเกิดเหตุพบรถยนต์โตโยต้าโคโรล่าตกลงในคลองมีคนยังติดอยู่ในรถหนึ่งรายและออกมาได้แล้วสามคน เมื่อร้อยตำรวจโทคำรพขันตะร้อยตำรวจตรีทศพลอ่อนนิ่มและดาบตำรวจตรีมนัสกิมเฮงตำรวจสถานีตำรวจบ้านแพ้วได้กระโดดลงไปช่วยผู้บาดเจ็บที่อยู่ภายในรถ โดยมีพลเมืองดีที่ผ่านมาลงไปช่วยกันจนสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถออกมาได้ในอาการหมดสติ หลังจากนั้นจึงช่วยกันส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวและทำการสอบถาม แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บยังไม่ตอบอะไร แต่ที่น่าทึ่งและน่าภูมิใจที่สุดคือตำรวจที่ช่วยคนที่ติดภายในรถคว่ำหงายท้องอยู่ติดภายในน้ำตำรวจเห็นและกระโดดลงไปช่วยจึงรอดชีวิตในครั้งนี้ และนี่เป็นความดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์และลงเข้าไปช่วยเหลือและต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแพ้วที่เห็นความสำคัญและช่วยชีวิตคนในครั้งนี้ ส่วนเรื่องนี้การทำความดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งช่วยเหลือให้คนรอดชีวิตได้ ทางทีมงานและทุกคนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ที่สภ.บ้านแพ้วที่ช่วยเหลือ ทีมงานข่าว บี ซี News รายงาน